เอาหน้าเขาทำตามหน้าที่อ่ะ
นี่มันดินแดนซีวิไลของพวกฉัน
ซีวิไลที่พวกแกเดินเรือมายึดกันเนี่ยนะ
โอ้พวกแกยึดพวกฉันก่อนพวกป่าเถื่อนไม่มีอารยธรรมอ่ะ
ฉันไปยึดพวกเรายึดก่อนตรงไหนนะไหนอ่านหนังสือบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แกมีปัญหาแล้วไอ้คนเถื่อน
แนะนำว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอไม่คิดจะช่วยเขาให้รีบถอยไปเข้าใจไหม เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เอา
มันคือไม้พร้อมนะ
จะเกี่ยวปากมัน
ข้ากลัวจะเกี่ยวตาข้าจังเลยข้าอยู่ด้านหลังนะ
เราจะบอกมันว่าเรามาในนามประชาชนของวาเลนไทน์
ถูกต้องมันทำกับประชาชนในเมืองแบบนี้ ออกไป sheriff ออกไป sheriff ออกไป
sheriff ออกไป
sheriff ออกไป
ไม้ข่มเหงประชาชนออก
ใช่ทำร้ายผู้หญิงเก่งแต่กับผู้หญิง
รีบออกไป
sheriff ออกไป sheriff ออกไป sheriff ออกไปโอ้
sheriff ออกไป sheriff
ออกไป sheriff ออกไป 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 เฮ้ย ฆ่ามันฆ่ามันให้หมดเอาคนของเรากลับคืนมา ฆ่ามัน sheriff ออกไป ออกไปเราไม่ต้องการพวกแก ออกไป ออกไป ตายฆ่ามัน ออกไปอย่ารีบออกไป
เดี๋ยวฉัน
ไปดูประตูหลังเข้าได้หรือเปล่า
เดี๋ยวฉันจะกระโดดกุญแจเอง
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วออกมาเร็วออกมาเร็วประชาชนบริสุทธิ์อยู่ไหนน่ะ
มาได้แล้ว
ออกมาเลย
เขาถูกขังอยู่ในนี้ ไม่น่าจะจำเป็นอีกแล้ว
เรากลับเมืองเราดีกว่า
ใช่เรากลับเมืองเราดีกว่านะเมืองนี้มันสีวิไลเกินไป
เราไม่อยากไปอยู่หรอกเมืองน้ำดำแถมใจยังดำอีก
ใช่เมืองสกปรกเกิน
กินที่วาเลนไทน์เถอะ
ใช่ไปหากลิ่น
สีวิไล
ครับไปหากลิ่นโคลนกลิ่นทรายเราดีกว่า
แยกย้ายกันนะสหายเจอกัน
เจอกันที่วาเลนไทน์
ประชาชนหนึ่งแยกย้าย
ประชาชน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กระจายตัวแยกย้าย
สลายตู
สลายพบกันที่วาเลนไทน์เลย
ไปเลยไปเลย
สิ้นลม
สิ้นลม
ไปด้วย